ในงานแต่งงาน บรรยากาศโรแมนติก คู่บ่าวสาวแสดงความรักเร่าร้อนต่อกัน จนตลับแป้งตกแตก ซึ่งเป็นลางบอกเหตุไม่ดี ชายหนุ่มกระซิบชวนเจ้าสาวหนีงานแต่งไปบ้าให้สุดๆ และจูบเธออย่างดูดดื่ม ขณะเดียวกัน ชายอีกคนที่คาดว่าเป็นเจ้าบ่าวตัวจริง วิ่งมาถึงหน้าห้องและทุบประตูด้วยความสิ้นหวังและความโกรธเกรี้ยว ฉากตัดไปที่อื่น หญิงสาวคนเดิมในชุดกี่เพ้า ถูกพ่อเลี้ยงเสินกัวตง สวมสร้อยคอกุญแจและให้อยู่รอ แต่ทันทีที่เขาไป เธอก็แสดงแววตาที่แข็งกร้าวออกมา ต่อมาเธอเผชิญหน้ากับชายหนุ่มลึกลับในบ้านหรูอย่างท้าทาย โดยนัดเขาให้มาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มเพื่อทำเรื่องอย่างว่า แต่การเผชิญหน้าถูกขัดจังหวะ เมื่อเสินกัวตงกลับมาเห็นและขู่เอาชีวิตชายหนุ่ม เมื่อถึงเวลาหนึ่งทุ่ม หญิงสาวมาพบชายหนุ่มตามนัด เธอถามถึงความสามารถของเขาในการถ่วงเวลาเสินกัวตง ซึ่งเขาตอบว่านานพอสำหรับค่ำคืนที่แสนจะบ้าคลั่งของพวกเขา ก่อนจะผลักเธอลงบนเตียงและจูบอย่างเร่าร้อน เช้าวันรุ่งขึ้น หญิงสาวนอนอยู่บนเตียงคนเดียวด้วยแววตาที่เหม่อลอย และครุ่นคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ฉินซังนอนรออย่างสิ้นหวัง ก่อนที่โจเหยียนจือจะเข้ามาในห้องนั่งเล่น หลังมีความสัมพันธ์กัน เพื่อนของโจเหยียนจือแซวเขาเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น โจเหยียนจือแสดงท่าทีเย็นชา และไม่อยากพัวพันกับฉินซัง แต่เธอกลับยั่วยวนและจูบเขาอย่างเร่าร้อน ทั้งสองมีการพูดคุยเรื่องแผนการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการย้ายคุณตาของฉินซัง ต่อมาในคืนนั้น ฉินซังเผชิญหน้ากับพ่อ เสินกัวตง ที่ตำหนิเรื่องการไม่เชื่อฟังและซื้อชุดนอนใหม่ให้ พ่อทำท่าทางลูบหัวอย่างน่าขนลุก ขณะที่เธอแสดงความหวาดกลัวอย่างชัดเจน หลังจากอาบน้ำพ่อก็สั่งให้สาวใช้ออกไป และเข้าใกล้ฉินซังที่อยู่บนเตียง แต่จังหวะนั้นเจลลี่ เฟิงอิง หญิงสาวอีกคน ซึ่งเผยว่าเป็นแม่ของลูกชายจูเหยียนจือ ก็เข้ามาพร้อมยาบำรุง และขู่เสินกัวตงไม่ให้แตะต้องฉินซังทำให้ฉินซังเกิดความสับสน ฉินซังลุกขึ้นมาเผาชุดนอนด้วยความโกรธแค้น โดยตั้งใจจะอดทนอีกหนึ่งสัปดาห์ จนกว่าคุณตาจะปลอดภัย จากนั้นเธอโทรหาโจเหยียนจือเพื่อขอให้ช่วยเรื่องคุณตา และเพิ่มเดิมพัน โดยบอกที่นัดให้เขา ไม่นานเจลลี่ก็วิ่งมาขอให้ฉินซังช่วยเกลี้ยกล่อมพ่อ ไม่ให้ตีลูกชายของเธอจนตาย แต่ฉินซังปฏิเสธและตบหน้าเจลลี่ทำให้เจลลี่โกรธแค้นและขู่กลับ ขณะที่ฉินซังก็จมอยู่กับภาพความทรงจำที่เลวร้ายในวัยเด็ก
ฉินซังนำยาไปให้ชายสูงวัยเซินกัวตง ซึ่งกำลังโกรธจัด และตำหนิลูกชายที่มีรอยแผล อย่างฟาน ที่ผลาญเงินจำนวนมาก ลูกชายได้รับโทรศัพท์ และรู้ว่าความสูญเสียนั้นเป็นกับดักทางธุรกิจ ในขณะเดียวกัน โจเหยียนจือ ชายหนุ่มอีกคนกำลังหงุดหงิด และสั่งให้คนสืบหาที่อยู่ของฉินซางด้วยความโกรธแค้นที่ถูกเธอทำร้าย ด้านเซินกัวตง สั่งฉินซางให้มอบโทรศัพท์ให้เขา แม่ของหยางฟาน เจลลี่ เฟิงอิง ตบหน้าลูกชาย และสั่งให้เขาหาทางยึดขับสินตระกูลฉิน จากนั้นเธอแสร้งทำเป็นปลอบโยนฉินซัง แล้ววางแก้วนมไว้ให้ ฉินซังเริ่มมึนหัว และพบเครื่องพ่นอโรมาที่ซ่อนอยู่ เธอจึงรีบโทรหาโจเหยียนจือให้ช่วยดัดไฟที่บ้านตระกูลฉิน เมื่อไฟดับ ฉินซังทุบแจกัน แล้วหยิบเศษแก้วไว้ป้องกันตัว ก่อนจะปีนขึ้นไปยืนบนระเบียง เจลลี่และหยางฟานเข้ามาเห็นและตกใจ ฉินซังขู่จะกระโดด แล้วเรียกร้องให้หยางฟานไปจัดการคู่แข่งทางธุรกิจ และปิดเรื่องนี้เป็นความลับ เจลลี่ตกลง ในจังหวะเดียวกัน โจเหยียนจือก็มาถึง และเห็นฉินซังบนระเบียง เธอยิ้มให้เขาก่อนจะหมดสติแล้วร่วงลงมา เขาเข้าไปรับร่างเธอไว้ได้ทัน ฉินซังขอให้เขาพาเธอหนีไป แต่ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ขวางทาง โจเหยียนจือผลักฉินซังให้หนีไปก่อน แล้วต่อสู้เอาชนะเหล่าร้ายได้ในที่สุด ก่อนจะกลับมาพาฉินซังขับรถหนีไปในความมืด โจเหยียนจือขับรถอย่างเร่งรีบในเวลากลางคืน พร้อมกับฉินซังที่ถูกวางยาและบาดเจ็บ เขาโทรสั่งให้เตรียมแพทย์เพื่อรักษาอาการวางยาจีน ขณะที่ฉินซังที่สับสน พยายามคว้าพวงมาลัย และถามว่าเขาจะล้มเหลวหรือไม่ ซึ่งเขาปฏิเสธอย่างหนักแน่น หลังจากที่ฉินซังหลับไป โจเหยียนจือมองเธอด้วยความกังวล และครุ่นคิดถึงความลับของเธอ และความคิดที่จะแต่งงานกับเธอ เขาเปิดใจกับเพื่อนว่าการเห็นฉินซังกระโดดลงมาทำให้เขารู้จักความกลัว และต้องการแต่งงานกับเธอทันที เพื่อปกป้องเธอและสืบหาคนวางยา เมื่อฉินซางตื่นขึ้น โจเหยียนจือสารภาพว่า เธอตั้งใจทำท่าจะฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องความสงสารและใช้ประโยชน์จากเขา ซึ่งเขาบอกว่าแค่เธอบอกมาเขาจะให้ทุกอย่าง และเสนอตัวเป็นเครื่องมือเพื่อแลกกับการแต่งงานกับเธอ เพื่อนของโจเหยียนจือกลับมาพร้อมข้อมูลว่าคนที่วางยาฉินซังคือเสินหยางฟาน และที่สำคัญคือเสินหยางฟานไม่ใช่ลูกแท้ๆของเสินกัวตง โจเหยียนจือมอบรายงาน ดี เอ็น เอ และข้อมูลเกี่ยวกับคนรักของเฟิงฮวน และโครงการขาดทุนของเซินกัวตงให้ฉินซังเลือกใช้เพื่อแก้แค้น ฉินซังถามเขาว่าการแต่งงานกับเธอเป็นเพื่อครอบครองตระกูลฉินหรือไม่ ซึ่งโจเหยียนจือปฏิเสธ โดยกล่าวว่าทรัพย์สินของตระกูลฉินจะเป็นของเขาอยู่แล้ว แต่เธอคือสิ่งเดียวที่เขาคาดเดาไม่ได้ในชีวิต เขาขอเธอแต่งงานพร้อมสวมแหวนให้ และขอให้เธอไม่ทิ้งเขาไปไหน ทำให้ฉินซังน้ำตาคลอ
ฉินซางตกลงแต่งงานกับโจเหยียนจือ โดยมีเงื่อนไขให้เขาลอบพาคุณปู่ของเธอไปรักษาตัวอย่างลับๆ ซึ่งโจเหยียนจือรับปาก แม้จะรู้ว่าอาจเป็นกับดัก เขามอบหลักฐานแก้ต่างให้เธอ จากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันอย่างเร่าร้อน ก่อนที่ฉินซางจะกลับบ้านพร้อมความมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้น เกมแก้แค้น ไม่ถึงบ้าน ฉินซางเผชิญหน้ากับเสินกัวตง พ่อ หยางฟาน และเฟิงฮวน ผู้หญิงชุดชมพู เธอปฏิเสธว่าไม่ได้หนี และใช้รายงานแพทย์กล่าวหาหยางฟานว่าวางยา เพื่อก่อเหตุไม่ดี พร้อมทั้งเปิดโปงว่าหยางฟานไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของเสินกัวตงทำให้ทุกคนตกใจ เซินกัวตงโกรธจัดและทำร้ายหยางฟาน ด้านเฟิงฮวนบีบคอฉินซางด้วยความโกรธที่ถูกหักหลัง แต่ฉินซางตอบอย่างเย้ยหยันว่าเธอมีประโยชน์มากกว่า เซินกัวตงและจะไม่เปิดโปงความลับของเฟิงฮวน ในขณะที่ฉินซางได้รับข้อความยืนยันว่าคุณปู่ปลอดภัยแล้วทำให้เธอโล่งใจและมุ่งมั่นกับการแก้แค้น โดยถือว่าโจเหยียนจือเป็นเพียงเครื่องมือ ต่อมาฉินซางเผชิญหน้ากับหยางฟานและเฟิงฮวนอีกครั้ง และเปิดโปงความจริงที่ทำให้ทั้งคู่ตกใจว่า เฟิงฮวนคือแม่ที่แท้จริงของหยางฟาน หยางฟานตบหน้าเธอและขู่จะตรวจ ดี เอ็น เอ ขณะที่ฉินซางเรียกร้องให้เฟิงฮวนเปิดเผยความจริงในอดีต ภาพตัดไปที่ความทรงจำที่ปู่ของเธอเคยล้มลง ขณะไล่พ่อของเธอออกจากตระกูล ภาพความทรงจำแสดงให้เห็นคุณปู่ของฉินซางล้มลง ขณะที่ชายหนุ่มห้ามไม่ให้เรียกรถพยาบาล ต่อมาเฟิงอิง แม่ของหยางฟาน เผชิญหน้ากับฉินซาง และยอมรับข้อเรียกร้องของเธอ แต่มีเงื่อนไขให้ฉินซางจดทะเบียนสมรสกับหยางฟาน ในวันแต่งงาน โจเหยียนจือปรากฏตัวขึ้นในห้องแต่งตัวของฉินซางอย่างกระทันหัน และตำหนิเธอที่ผิดคำสัญญา และจะแต่งงานกับคนอื่นทั้งที่สวมแหวนของเขาอยู่ ฉินซางพยายามขอให้เขาออกไป โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากใช้เขาอีกต่อไป เพราะรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำเพื่อคุณปู่ แต่โจเหยียนจือโกรธจัดและกล่าวหาว่าเธอใช้เขาเป็นเพียงของเล่นหรือเครื่องมือ ฉินซางสารภาพว่าการแต่งงานกับหยางฟานเป็นเพียงข้อตกลงปลอม และเปิดเผยแผนการที่จะใช้พิธีแต่งงานนี้ในการเปิดโปงความจริง และแก้แค้นให้แม่และคุณปู่ โจเหยียนจือตกตะลึง แต่สุดท้ายก็ยอมรับแผนการของเธอ เขาจูบเธออย่างดูดดื่มและตัดสินใจที่จะบ้าให้สุดๆไปกับเธอ โดยที่ทั้งคู่รู้ว่างานแต่งงานกำลังจะเริ่มในอีกไม่นาน ด้านแขกในงานแต่งงานต่างซุบซิบถึงแผนการอันซับซ้อนของการแต่งงานครั้งนี้ และเฟิงอิงก็สั่งให้หยางฟานไปรับฉินซาง เพื่อทำให้แผนการยึดครองตระกูลฉินสำเร็จ ขณะเดียวกันรถของพ่อฉินซางก็ถูกสกัดไว้ ส่วนหยางฟานที่มาถึงห้องแต่งตัวก็ตกตะลึง เมื่อได้ยินเสียงและภาพที่โจเหยียนจือกำลังจูบฉินซางอย่างเร่าร้อน โดยที่ฉินซางหันมามองด้วยแววตาที่บ่งบอกถึงชัยชนะในการแก้แค้น
โจเหยียนจือพยายาม แต่ไม่สามารถพาฉินซางหนีออกจากงานแต่งได้ทันเวลา เขาจึงเปลี่ยนแผนและไปแอบดูงานแต่งจากที่ไกลๆ ฉินซางในชุดเจ้าสาวเดินเข้าสู่พิธีด้วยความเศร้าสร้อย โดยคิดถึงความจริงที่เกี่ยวกับตระกูลที่รู้เพียงคนเดียว เฟิงอีเผยว่าฉินซางเห็นส่วนกัวตมฆ่าแม่ของเธอ แต่ฉินซางปฏิเสธ พิธีแต่งงานถูกขัดจังหวะเมื่อเซินกัวตงและลูกน้องมาถึง เฟิงอีพูดแทรกขึ้นมาว่า ใครคือผู้ริเริ่มงานแต่งงานนี้ ฉินซางเปิดโปงต่อหน้าเซินกัวตงว่าหยางฟานต้องการแต่งงานกับเธอ เพื่อแลกกับการที่เฟิงอีจะบอกความจริงเรื่องอาการป่วยของคุณปู่ของเธอ
โจเหยียนจือเดินออกมากลางงาน และประกาศว่าเขามีของขวัญมามอบให้ จากนั้นภาพผลตรวจ ดี เอ็น เอ ที่พิสูจน์ว่าเซินกัวตงและหยางฟานไม่ได้เป็นพ่อลูกกัน ก็ถูกส่งไปยังโทรศัพท์มือถือของแขกทำให้เกิดความโกลาหล เซินกัวตงโกรธจัดและบีบคอเฟิงอี เฟิงอีจึงประกาศว่าเธอมีหลักฐานว่าเซินกัวตงฆ่าคน และขอให้ฉินซางพาเธอหนีไปแลกกับหลักฐานว่าเซินกัวตงฆ่าแม่ของเธอ แม้เซินกัวตงจะขอให้ฉินซางเชื่อเขา แต่ฉินซางกลับตัดสินใจเปิดโปงความจริงด้วยประโยคที่ว่า พ่อฆ่าแม่ของหนูทำให้ภาพความทรงจำอันเลวร้ายกลับมา และเธอหมดสติล้มลงไป โจเหยียนจือเข้าไปหาฉินซางและประกาศต่อหน้าส่วนกัวตงว่า ตราบใดที่ฉินซางเต็มใจ เขาก็ยินดีที่จะเล่นเกมนี้กับส่วนกัวตง จากนั้นเขาก็จับมือฉินซางที่หมดสติแล้วพาเธอเดินออกจากงาน ทิ้งความวุ่นวายทั้งหมดไว้เบื้องหลัง ในงานแต่งงาน ชายสูงวัยเซินกัวตงสั่งให้ฉินซางกลับบ้าน แต่ฉินซางปฏิเสธอย่างท้าทายและเดินจากไปพร้อมกับโจเหยียนจือ โดยประกาศว่าจะโค่นล้มเขาให้ได้ ต่อมาขณะนั่งอยู่กับโจเหยียนจือ ฉินซางยอมรับว่าเธอไม่ได้ความจำเสื่อม และเปิดเผยความจริงในอดีต เธอเห็นเซินกัวตงทำร้ายแม่ของเธอจนตาย และยังกล่าวหาเธอว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณตาหัวใจวายล้มลง เพราะเธอในวัยเด็กเป็นคนเลือกเซินกัวตงเข้ามาในบ้านทำให้ครอบครัวพังพินาศ ฉินซางจึงบอกโจเหยียนจือว่าเธอตั้งใจจะทำร้ายเขา ในเวลาเดียวกัน บริษัทของเซินกัวตงประสบปัญหาหุ้นตกและถูกยกเลิกความร่วมมือ เซินกัวตงเรียกประชุมคณะกรรมการบริหาร แต่ฉินซางและโจเหยียนจือก็เดินเข้ามาในห้องประชุม ฉินซางประกาศว่าเซินกัวตงควรเป็นฝ่ายไป และโยนรูปถ่ายที่แสดงถึงการฆาตกรรมแม่ของเธอลงบนโต๊ะ พร้อมประกาศว่าฆ่าคนก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต เมื่อเซินกัวตงถามว่าโจเหยียนจือเป็นใคร โจเหยียนจือก็ยิ้มเยาะและปฏิเสธที่จะตอบทันที ทันใดนั้นตำรวจก็เข้ามาพร้อมหมายจับเซินกัวตงในข้อหาฆาตกรรมภรรยาเซินกัวตงยอมจำนนแต่ยังยิ้มและขู่ฉินซางว่ารอพ่อกลับมาเล่นด้วยนะ หลังเหตุการณ์สงบ โจเหยียนจือเรียกฉินซางว่าเป็นคนหยิ่งผยอง และเธอก็ตอบกลับว่าทำได้เพราะมีเขาเป็นมีดของเธอ
โจเหยียนจือ และฉินซังหารือการปลดเสินกัวตงจากตำแหน่ง โดยฉินซังยืนยันว่าโจเหยียนจือเดาความต้องการของเธอได้ถูก ทั้งคู่ทราบข่าวว่าเฟิงฮวนได้รับการประกันตัว และกำลังจะแถลงข่าวเพื่อปฏิเสธข้อกล่าวหาฆาตกรรมภรรยาเซินกัวตงปรากฏตัวในการแถลงข่าว โดยอ้างว่าเฟิงฮวนมีอาการหลงผิด และวิดีโอถูกปลอมแปลง โจเหยียนจือและฉินซัง ปรากฏตัวในงานแถลงข่าว โดยโจเหยียนจือประกาศว่า ฉินซังคือทายาทที่แท้จริงของตระกูลฉิน ฉินซังใช้โอกาสนี้ประกาศต่อสื่อมวลชนถึงการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารของบริษัทฉิน เซินกวนจองโกรธจัด และกล่าวหาโจเหยียนจือว่าเป็นต้นเหตุ แต่ผู้ช่วยเข้ามาแจ้งข่าวร้ายว่าโจเหยียนจือได้ซื้อหุ้นของมิสเตอร์สมิธไปแล้ว ฉินซังประกาศกร้าวว่ายุคของเซินกัวตงจบลงแล้ว และท้าทายให้เขากระโจนข้ามกำแพงออกมา
ในคืนนั้น ขณะขับรถทั้งสองถูกกลุ่มชายฉกรรจ์สกัด โจเหยียนจือลงจากรถเพื่อเผชิญหน้า โดยเสนอเงินเป็นสองเท่าให้กลุ่มคนร้ายแต่ถูกปฏิเสธ เขาต่อสู้แต่พลาดท่าถูกแทง ฉินซังรีบวิ่งเข้าไปบังโจเหยียนจือจากมือปืนที่ซุ่มอยู่ทำให้เธอถูกยิงที่กลางหลัง และโจเหยียนจือถูกยิงซ้ำ เขากอดเธอไว้แน่นและถามว่าเธอลงมาจากรถทำไม ก่อนจะหมดสติไป ทั้งคู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ฉินซังได้แต่โทษตัวเองว่าทำร้ายคนที่รักเธอ ขณะที่เซินกัวตงกำลังโกรธแค้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหาร ฉินซังที่มือเปื้อนเลือด โทรหาโยโยและบอกว่าเธอรู้สึกกำลังจะป่วย โยโยรีบให้กำลังใจ และบอกให้เธอมาหาที่บ้านเพื่อรับยา ในโรงพยาบาล โจเหยียนจือที่ฟื้นขึ้นมา และถามหาฉินซัง ก็ทราบจากเพื่อนว่าฉินซังถูกเซินกัวตงพาตัวไปแล้ว เขาจึงพยายามลุกจากเตียงทันที เซินกัวตงพาฉินซังมาอย่างห้องมืดที่เต็มไปด้วยรูปถ่ายของหยาอิน แม่ของฉินซัง และกล่าวหาฉินซังว่าเป็นคนบาปที่คบกับตระกูลโจเพื่อทำลายตระกูลฉิน เมื่อโจเหยียนจือโทรมาขู่ เซินกัวตงพยายามบังคับให้ฉินซังพูดกับเขา แต่ฉินซังต่อต้านอย่างรุนแรงและกรีดร้องบอกว่า เธอจะไม่ยอมถูกควบคุมอีกต่อไปแล้ว และด่าทอเซินกัวตงว่าเป็นคนโรคจิต เซินกัวตงกล่าวหาว่าฉินซังป่วยเหมือนแม่ของเธอ ก่อนจะสั่งให้ลูกน้องจับตัวเธอไว้ และฉีดยาบางอย่างเข้าที่แขนของเธอทำให้ฉินซังหมดสติไป เซินกัวตงมองเธอด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก ทันใดนั้นโจเหยียนจือและเพื่อนก็บุกเข้ามา เกิดการต่อสู้ขึ้น โจเหยียนจือถูกเซินกัวตงแทงที่หน้าอก แต่ก็สามารถสู้กลับจนเซินกัวตงล้มลงกับพื้นได้ เขาตรงเข้าไปแกะผ้าผูกตา และอุ้มฉินซังที่ถูกมัดอยู่บนเก้าอี้ออกมา เขาบอกให้เพื่อนทำลายรูปถ่ายทั้งหมด และส่งเซินกัวตงไปสถานีตำรวจในข้อหาลักพาตัว แม้เซินกัวตงจะร้องขอไม่ให้ทำลายรูปของเขากับหยาอิน แต่เพื่อนของโจเหยียนจือก็จุดไฟเผารูปภาพทั้งหมด โจเหยียนจืออุ้มฉินซังเดินจากไป โดยไม่หันกลับมามอง
ภาพถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกเผาไหม้ เป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดและความทรงจำที่เจ็บปวด จากนั้นภาพตัดไปที่ชายหนุ่มผู้มีรอยเลือดบนเสื้อกำลังอุ้มหญิงสาวที่หมดสติไว้ในอ้อมแขน เขามองเธอด้วยสายตาที่เจ็บปวดและสิ้นหวัง ก่อนจะค่อยๆ วางร่างของเธอลงอย่างทนุถนอม ทั้งสองคนตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลในชุดผู้ป่วยลายทางเหมือนกัน พวกเขามองหน้ากันด้วยความสับสนและเป็นห่วง เมื่อเห็นหญิงสาวตื่น ชายหนุ่มก็รีบลุกจากเตียงแล้ววิ่งเข้ามาหาเธอ แต่เธอกลับแสดงท่าทีหวาดกลัวและพยายามหนี เขาคว้าตัวเธอไว้และดึงเข้ามากอดแน่นด้วยความโล่งใจและกังวล หญิงสาวร้องไห้และพูดว่า เป็นเพราะฉันคุณถึงต้องบาดเจ็บ แต่เขาปลอบโยนเธอว่า ไม่เป็นไร ผมเคยเจ็บหนักกว่านี้มาก่อน เธอยังคงรู้สึกผิดและบอกว่า คุณชนะแล้ว เขาตอบกลับด้วยความเจ็บปวดว่า แค่ผลลัพธ์คือเธอจริงใจกับฉันก็พอ
เธอหลบตาและบอกว่ากระบวนการไม่สำคัญ คำพูดของเธอทำให้เขาเสียใจ และพึมพำกับตัวเองว่า แล้วฉันควรรักเธอยังไง ภาพความทรงจำในอดีตของหญิงสาวผุดขึ้นมา เธอในวัยเด็กอยู่กับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อของเธอ เขากำลังพูดกับเธอว่า ชั่วชีวิตนี้เชื่อฟังพ่อแล้วรักได้แค่พ่อคนเดียว รู้ไหม เป็นการแสดงให้เห็นถึงการควบคุมทางจิตใจที่เธอต้องเผชิญมาตั้งแต่เด็ก ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน ชายคนเดิมกำลังเช็ดผมให้เธอที่โตขึ้น แต่เธอกลับปัดมือเขาออกและตะคอกใส่เขาว่า คุณมันคนบ้า ทำให้เขาตกใจและโกรธ ในอีกเหตุการณ์หนึ่ง เธอพยายามหนีออกจากห้องในโรงพยาบาลแต่กลับล้มลง ชายผู้เป็นพ่อเข้ามาหา เธอคลานหนีด้วยความกลัวและร้องขอให้เขาพาเธอหนีไป ชายคนนั้นคุกเข่าลงและปลอบโยนเธอด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุกว่า เด็กโง่ของพ่อ พ่อเชื่อในตัวหนูนะ ต่อไปหนูต้องเชื่อฟังพ่อรู้ไหน แล้วเขาก็จูบหน้าผากเธออย่างอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัว เธอนั่งอยู่บนเตียงกับชายหนุ่มคนรัก และสารภาพความจริงทั้งน้ำตาว่า หลังจากแม่ของฉันเสียไป พ่อก็เริ่มเปลี่ยนไป เขามีความเชื่อใจในตัวฉันอย่างผิดปกติ แต่กลับไปบอกคนอื่นว่าฉันมีปมโอดิปัส รักพ่อ ช่วงเวลาที่ฉันถูกเขาทรมาน ฉันก็เลยป่วยเป็นโรคจิตเภทขั้นรุนแรง นี่คือตัวตนของฉัน คุณจะรับได้ไหม ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและเห็นใจ เขาจับมือเธอไว้และดึงเธอเข้ามากอดแน่น กระซิบข้างหูว่า ขอแค่เป็นเธอ ฉันจะรักเธอตลอดไป ต่อมาชายหนุ่มได้พาหญิงสาวไปที่เรือนจำเพื่อเผชิญหน้ากับอดีต ที่นั่นพวกเขาได้พบกับผู้หญิงที่ถูกคลุ้มคลั่งและพยายามจะทำร้ายหญิงสาว เธอคือแม่ของเธอเองที่เสียสติไปแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาเดินจากไป ทิ้งให้แม่ของเธอกรีดร้องอยู่ในความมืด
ฉินซางไปเยี่ยมเซินกัวตงในเรือนจำ เซินกัวตงกล่าวหาเธอว่าเป็นคนเนรคุณที่ทำลายชีวิตเขาหลังเลี้ยงดูมาสิบกว่าปี แต่ฉินซางตอบกลับอย่างเย็นชาว่า สิ่งที่เขาทำคือการควบคุมความคิดด้วย ความคิดสกปรกและกฎเกณฑ์ไร้เหตุผล เธอแสดงสมุดบันทึกเก่า ซึ่งย้อนความทรงจำถึงความโหดร้ายของเซินกัวตงในวัยเด็ก เซินกัวตงอ้างว่าการกระทำของเขาเป็นไปเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด และเป็นการสอนกฎเกณฑ์ แต่ฉินซางปะทุความโกรธออกมา ประกาศว่าเขาเป็นปีศาจไม่ใช่พ่อ
เมื่อเซินกัวตงแสร้งทำเป็นร้องไห้และวิงวอน เธอก็เปิดโปงความจริงที่มืดมิดว่า เขาคือสาเหตุที่ทำให้แม่ตาย ปู่บาดเจ็บ และเธอต้องสูญเสียลูก เซินกัวตงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งด้วยความพ่ายแพ้ ฉินซางจึงใช้ความได้เปรียบนี้ ทวงคืนมรดกและบริษัทตระกูลฉิน โดยเรียกเขาว่า หนูท่อที่น่าขยะแขยงที่สร้างชีวิตบนซากศพของแม่เธอ เธอมอบชะตากรรมให้เขา คือจำคุกตลอดชีวิต ด้วยความโกรธเซินกัวตงเขย่าลูกกรงขณะที่เธอพูดว่า เมื่อเขาตายจะไม่มีใครรับศพ และเขาจะไม่ได้ฝังข้างแม่ของเธอ เมื่อฉิงซางหันหลังกลับ เซินกัวตงก็พยายามแทงเธอผ่านลูกกรงด้วยของมีคม และขู่ฆ่า แต่เขาก็ทรุดตัวด้วยความสิ้นหวังในที่สุด ต่อมาฉินซางยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ราวกับการชำระล้างอดีต โดยมีโจเหยียนจือเดินเข้ามาหาด้วยความห่วงใย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชายหนุ่มและหญิงสาวกำลังทานอาหารค่ำสุดโรแมนติกใต้แสงเทียน ทั้งสองมองหน้ากันด้วยสายตาที่จริงจัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดออกมา ชายหนุ่มเป็นคนเริ่มบทสนทนาว่าเขาเป็นคนเตรียมอาหารมื้อนี้เอง แต่หญิงสาวกลับตอบปฏิเสธ เธอเริ่มพูดถึงเรื่องที่หมอเคยบอกไว้ว่า ถึงแม้เขาจะหายดีแล้ว แต่ก็ยังไม่ควรออกกำลังกายอย่างหักโหม ซึ่งทำให้ชายหนุ่มมีสีหน้ากังวล ขณะที่เขากำลังทานอาหารอยู่ ทันใดนั้น หญิงสาวก็ลุกขึ้นยืน เดินเข้ามาหาเขา แล้วพูดขึ้นมาว่า เราแต่งงานกันเถอะ ชายหนุ่มตกใจจนนิ่งอึ้งไป เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ แล้วถามว่า เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ เธอจึงพูดซ้ำอีกครั้งอย่างหนักแน่นว่า ฉันบอกว่าเราแต่งงานกันเถอะ ความตกใจของชายหนุ่ม แปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ท่วมท้น เขาลุกขึ้นยืน แล้วดึงเธอเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มและเร่าร้อน พวกเขากอดกันแน่นท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติก ชายหนุ่มกระซิบข้างหูเธอด้วยคำพูดที่แสดงถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างแรงกล้า ก่อนที่ทั้งสองจะจูบกันอีกครั้งอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เช้าวันต่อมา หญิงสาวออกมายืนรับลมที่ระเบียง ชายหนุ่มเดินเข้ามากอดเธอจากด้านหลัง แล้วพูดหยอกล้อว่า ดูเหมือนเมื่อวานผมคงจะพยายามไม่มากพอสินะ คุณถึงตื่นเช้าขนาดนี้ จากนั้นเขาจึงบอกข่าวดีกับเธอว่า เขาได้พาคุณตากลับมาแล้ว และอาการป่วยของคุณตาก็ควบคุมได้แล้ว หญิงสาวยังได้เสริมข่าวดีอีกว่า พวกเขาได้ยาที่สามารถรักษาได้แล้ว ทั้งสองต่างดีใจและกอดกันด้วยความโล่งอก ฉากเปลี่ยนไปที่โรงพยาบาล คุณตานอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง โดยมีเครื่องช่วยหายใจ หญิงสาวเดินเข้าไปหาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เธอจับมือของคุณตาไว้ แล้วพรั่งพลูความในใจออกมา ทั้งขอโทษที่มาช้า บอกว่าเธอคิดถึงเขามาก แล้วเล่าเรื่องราวในอดีต สมัยที่เธอยังเป็นเด็ก และคุณตามักจะจูงมือเธอไปซื้อว่าวที่เธอชอบ เธอน้ำตาไหล ขณะอ้อนวอนขอให้คุณตาฟื้นขึ้นมาคุยกับเธออีกครั้ง ชายหนุ่มเดินเข้ามาวางมือทับมือของเธอเพื่อปลอบใจ และในตอนนั้นเองที่มือของคุณตาก็ขยับเล็กน้อย ชายหนุ่มถือโอกาสนี้แนะนำตัวเองกับคุณตาว่า คุณตาครับ ผมชื่อโจวเหยียนจือ เป็นหลานเขยของคุณตาครับ เขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลหญิงสาวเป็นอย่างดี จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ และจะช่วยดูแลกิจการเปียโนที่คุณตาสร้างมากับมือ ขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้น นิ้วของคุณตาก็ขยับอีกครั้ง ทั้งสองดีใจมาก หญิงสาวรีบตะโกนเรียกหมอทันทีหนึ่งเดือนต่อมา คุณตาตื่นขึ้นมา และมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น เขานั่งอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แล้วพูดติดตลกกับหลานสาวและหลานเขยว่า หลับไปสิบกว่าปี ตื่นมาอีกทีหลานสาวก็จะแต่งงานแล้ว ในที่สุดวันแต่งงานก็มาถึง พิธีถูกจัดขึ้นกลางแจ้งอย่างสวยงามริมทะเลสาบ ชายหนุ่มในชุดทักซิโดยืนรอหญิงสาวในชุดเจ้าสาว ที่เดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ บาทหลวงกล่าวคำปฏิญาณ และเมื่อถูกถามว่าเขายินดีที่จะรักและดูแลเธอไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่หรือไม่ เขาตอบอย่างหนักแน่นว่า ผมยินดี ชายหนุ่มคุกเข่าลง สวมแหวนให้กับเธอพร้อมกับสารภาพความในใจว่า ผมคิดว่าผมแสบติดคุณไปแล้ว ชีวิตนี้ผมขาดคุณไปไม่ได้ หญิงสาวตอบทั้งรอยยิ้มและน้ำตาว่า ฉันก็เหมือนกัน ชายหนุ่มจึงพูดต่อว่า ที่เหลือของชีวิตนี้ ผมยินดีที่จะใช้มันไปกับคุณ จากนั้นทั้งสองก็จูบกันอย่างหวานชื่น ท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความยินดีของแขกเหรื่อ แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า